안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับ BLACKPINK Queen K-pop ที่ห่างหายไปนาน คัมแบ็กใหม่ล่าสุดมาแล้วในตอนนี้กับเพลงที่มีชื่อว่า Jump หรือว่า 뛰어 นั่นเองนะครับ ปล่อย MV มาแล้วเรียบร้อยหลังจากที่ปล่อยเพลงเปิดเพลงแล้วก็ทำการ perform ให้ได้ดูกันก่อนในคอนเสิร์ต Deadline World Tour ที่ผ่านมาของ BLACKPINK นั่นเอง ในตอนนี้ MV แล้วก็เพลงเต็มๆ ปล่อยออกมาให้ได้ดูให้ได้ฟังกันแบบชัดๆ แล้วนะครับ ความปังของ BLACKPINK กำลังครอบครองเกาหลีกันอยู่เลย ด้วยเพลง Jump ที่ชวนสนุกหลอนหูและที่สำคัญเลยก็คือสนุกมากๆ ความตื๊ดของเพลง ความ EDM ความแบบดนตรีที่มันจัดจ้าน beat หนักๆเนี่ยมันเหมาะมากเลยนะครับกับการฟังแล้วลุกขึ้นมาเต้น ส่วน MV นั้นโคตรจะส่งตัวเพลงเลย ดูได้ไม่มีเบื่อแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ BLACKPINK เนี่ยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ความใช้ CG เอ่ยนะครับแล้วก็การเล่นมุมกล้อง การเล่าเรื่องต่างๆ รอบนี้ขนเหล่า Extra มากันเยอะมากๆ feel แบบซอมบี้บุกเมืองแต่ไม่ได้เป็นซอมบี้นะครับเป็นคนที่คลั่ง เพราะว่าเพลง Jump เนี่ยเข้าไปอยู่ในโสตประสาททุกๆอย่าง BLACKPINK in your area คืออยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในหูในตาในปากในจมูกในสมอง แล้วก็อยู่ทั่วทั้งเกาแสงออกหูกันทั้งเมืองเลยนะครับ ตอนนี้ BLACKPINK เขาได้เสิร์ฟอะไรใหม่ๆกับการคัมแบ็กหายไปนานกลับมามันต้องของใหม่แบบสับแบบใหม่แบบนี้เท่านั้นนะครับไม่ทำอะไรเดิมๆอีกแล้ว แต่เชื่อว่ายังไงยังไงเนี่ยคนก็ยังปลื้มเพลงนี้อยู่ดีเพราะ BLACKPINK ก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นอายของความเป็นวง ในตอนนี้ยอดวิวยอดไลค์พุ่งฉ่ำมากๆ ถึงแม้จะโดนกักเอาไว้ท่อจะตัน แต่เดี๋ยวเนี่ยถ้าปล่อยมามันต้องแบบตุ้มตามตุ้มตามแน่นอนนะครับ มารอดูสถิติปังๆ 24 ชั่วโมงแรกของ Queen K-pop ที่กลับมาทวงทุกอย่างของ BLACKPINK คืนสำหรับคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตมาชวนเมาส์เพียงเท่านี้ใครได้ฟังเพลงแล้วได้ดู MV แล้วเป็นยังไงบ้างกับ Jump 뛰어 ของ BLACKPINK ชอบกันหรือเปล่าให้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างทั้งตัวเพลงแล้วก็ตัว MV คอมเมนต์กันมานะครับสำหรับเรานั้นเพลงเนี่ยให้ 10 เต็มเลยเพราะสนุกมากตื้อตั้งแต่อยู่ในคอนเสิร์ต ส่วน MV เนี่ยเราอยากให้มากกว่า 10 เพราะชอบจริงๆ มันมีอะไรใหม่ๆ มันมีอะไรให้แบบโหว้าว BLACKPINK she serve กลับมารอบนี้ she serve ให้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ